สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้กลับมาอยู่ในโหมดของ queen ในช่องนะลิซ่าครับนี่เบอร์ใหญ่นี่ต้องจัดเต็มนะลิซ่าได้อัพ IG ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวในอยุธยาประเทศไทยนะฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่นะฮะอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนคือถ้าใครรักในขนบธรรมเนียมหรืออารยธรรมเนี่ยก็ต้องไปดูที่อยุธยามันมีเขาเรียกว่าเป็นรวมเอาความอุดมสมบูรณ์นะฮะความเป็นประวัติศาสตร์ที่เที่ยวเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะคือเป็นแหล่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจแล้วรู้จักอยู่แล้วนะครับแต่ลิซ่าครั้งนี้ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักไม่ใช่แต่แค่เป็นคนที่รักในประวัติศาสตร์รักในการท่องเที่ยวเท่านั้นหรือว่ารักในอารยธรรมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเหล่าแฟนๆของ K-POP BLINK หรือแฟนๆของลิซ่าได้เห็นถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นมรดกของประเทศไทยแบบนี้นะครับลิซ่าไปในชุดที่ดูเรียบร้อยเข้ากับสถานที่นะครับเนี่ยคุณก็ดูสิครับเสื้อขาวพร้อมกับผ้าซิ่นเนี่ยทุกมุมมองทุกอิริยาบถนะครับเป็นกุลสตรีงามอย่างไทยๆผมว่านะเทรนด์นี้จะต้องมีคนแต่งตามแน่นอนแต่งตัวแบบเรียบร้อยแล้วเข้าวัดแบบนี้นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริงกรุงอโยธยานี่นอกจากจะแต่งสวยๆนะยังเตรียมดอกไม้มาไหว้พระด้วยเห็นไหมโอ้ตอนนี้ชาวอยุธยานี่ตื่นเต้นกันมากกับสิ่งนี้นะครับแล้วดูชาวต่างชาติดิโอ้เขาบอกว่าที่นี่โคตรสวยเลยและที่สำคัญนะที่นี่ยังมีประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมายาวนานนี่ฮะหรือที่นี่เรียกกันว่าอโยธยาตามเรื่องรามเกียรติ์นะ <laughs> บางคนเขาไม่รู้เขาก็อยากรู้ละตอนนี้นี่อย่างเม้นนี้เขาบอกว่าลิซ่าสวยและน่ารักขึ้นมากภายใต้ชุดแบบไทยๆนี้นะฮะนี่ฮะราชินีแห่งเมืองไทยฮะนี่ฮะชาวเวียดนามบอกโอ้พระเจ้าฉันชอบมุมมองเหล่านี้ของลิซ่าเพื่อนคนไทยของฉันบอกว่าคนไทยภูมิใจในตัวเธอมากแง่ละครับเพราะว่าคนไทยของเราเองก็บอก นี่คือน้องได้แสดงความเป็นตัวตนรักษาความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทยได้สมบูรณ์แบบมากแต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบเหมือนกันนะเดาถูกใช่ไหมว่าใครมันมีภาพที่เขาแชร์กันนะถึงลิซ่ากำลังใส่ชุดไทยนี่นะฮะมีชาวเขมรไปคอมเมนต์ด้วยเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าลิซ่าเป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยนี่ฮะเครื่องหมายตกใจไป3ขีดเขาเคยเคลมอยู่แล้วนะฮะบอกลิซ่าอยู่บุรีรัมย์ก็เป็นคนเขมรเขาว่างั้นเป็นข้อถกเถียงกันยกใหญ่เลยนะครับคนไทยก็บอกว่าคุณจะมาเคลมแบบนี้ไม่ได้นะในบุรีรัมย์มีทั้งลาวมีทั้งเขมรและอีกหลายชนชาติกลุ่มอื่นอย่าหาพูดเลยเลิกพูดนะเรื่องแบบนี้บางคนมาจากเขมรก็บอกว่าคุณโกรธเรื่องอะไรในเมื่อเราพูดความจริงนั่นเป็นวัฒนธรรมของเขมรจริงๆ <laughs> ว่าไปนั่นนะเราก็คงจะชินกันแล้วแหละกับการเคลมอะไรต่างๆนานานะเคลมจริงแต่ผมไม่เห็นว่าซีเกมเขาจะแต่งตัวด้วยชุดแบบไทยๆเลยนะคงจะเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยที่บินไปชมศึกซีเกมไม่กล้าแต่งคือถ้ามันเป็นความจริงว่านี่คือวัฒนธรรมของเขาเขาต้องกล้าที่จะเอาออกมาสื่อสารให้ชาวต่างชาติได้เห็นสิใช่ไหมนะครับเรื่องนี้คือเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าชื่นชมนะครับในตัวของลิซ่าที่เผยแผ่ความเป็นไทยไปยังชาวโลกด้วยนะครับท่านเห็นเช่นไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์พูดคุยด้วยแต่สำหรับผมบอกได้เลยว่าปลื้มอกปลื้มใจนะวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ